โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> วันนี้อ่า คือแบบว่าอัดไปหลายคลิปนะ เพราะว่าทั้งโดตาทั้งเกมเศรษฐีนะอัดไปหลายคลิปนะครับกำลังทยอยลงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไหนเราก็ไม่รู้ โอเค รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยนะ เสียงแหบเลยกันทีเดียว โอเคครับ วันนี้อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะ อ๋อหมาเห่านะครับผม ต้องขอความ กรุณามาณที่นี้ด้วย นะครับ คุณหมาข้างๆบ้านนะครับ ไม่ใช่หมาผมหรอก โอเค อยู่ในอีเวนต์เกมเศรษฐีนะครับผม โอเค วันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่เพิ่งรีมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วมั้ง อีเวนต์จี้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูจี้ จี้ใหม่นะครับผม เป็นจี้เดิมแหละ อันนึง แล้วก็เป็นจี้ใหม่อันนึงนี่ครับโทรโข่งติดเกตครับ ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะ คล้ายๆกับอนุสรณ์เลยมาแบบเจ๊งมาก ค่อนข้างเจ๊งพอสมควร อ่า นี่ครับ โอกาสทอยสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพเป็น S บวกบวกเจ็ดนะ อ่า กดผิด ถ้าเป็นโทรโข่งธรรมดาใช่ไหมสงสัยคือ สี่สิบห้า เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเยอะไหม ถ้าเทียบกับเหมือนพวกหมวกอะไรพวกเนี้ย พวกที่แบบเอาเป็นเอาตายถือว่าเยอะมากนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะ พวกที่เอาเป็นเอาตายคือแบบพวกนี้แบบถ้าติดคือเกมได้เลยนะ บางทีอ่ะ เยอะอยู่นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าเป็น ระดับโปรระดับยังไงที่เขาใช้กันในห้องเพชรห้องแพทก็ต้องเพิ่มนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ ของผมยังอัพเป็นแค่ ห้า อยู่เลย ก็ถือว่าไม่เจ๊งมากนะ เพราะเอาไปใช้คอนสแตนตินอยู่ช่วงนึงโอเค ไม่มีจี้บวกก็เลยไม่ได้อัพ ถือว่าโชคดีไปนะ แล้วก็จี้กันหนึ่งครับ เป็นจี้ใหม่นะ เป็นค้อนนักรบผู้กล้า ตอนแรกเกือบอ่านว่าเป็นค้อนทอแล้ว เมื่อถึงจุดสตาร์ทสร้างแลนด์มาร์คทันทีโดยไม่สนใจจำนวนสิ่งก่อสร้างเดิม จ่ายค่าสร้างแลนด์มาร์ค จ่ายแค่ค่าสร้างแลนด์มาร์ค ก็เอฟเฟกต์เจนี่แหละครับ เหมือนกันเลย เนี่ย ตัวเนี้ย เหมือนกันเลยครับ เป๊ะเลย คือแบบไม่ใช่ว่าเราจะสร้างนะ เออ มีหลายคนเข้าใจผิดว่า คือแบบว่า จะสร้างตรงไหนก็ได้แบบสร้างปุ๊บแลนด์มาร์คปุ๊บไม่ใช่นะ คือเราต้องมีแบบเป็นธงปักธงสองหลังหลังเดียวสามหลังอะไรเงี้ยไว้ก่อน แล้วถึงไปเปลี่ยนเป็นแลนด์มาร์คได้ แต่คือไม่จำกัดว่าเป็นเหมือนสามหลังไง เพราะปกติสร้างสามหลังแล้วจะถึงเปลี่ยนเป็นแลนด์มาร์คได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็กี่หลังก็ได้หรือมีแค่ธงก็ได้ แต่มันต้องถึงจุดสตาร์ท เมื่อถึงจุดสตาร์ทไม่ใช่ผ่านนะ เมื่อถึง คือถึงคือต้องไปเหยียบจุดสตาร์ทครับ หลายๆคนจะเข้าใจใจผิดต้องอ่านดูให้ละเอียดนะ คือไม่ใช่ผ่านถ้าผ่านจะโกงมากเลยนะ แต่นี่คือเมื่อถึงคือ มันแปลกๆอ่ะ มันกำกวมผมยังหา combo นี้ไม่ได้เลย คือแบบ ถ้าจะไปถึงจุดสตาร์ทอ่ะจะจะจะทำไงอ่ะ เกมนึงเราก็ถึงจุดสตาร์ทไม่กี่ครั้งเอง มีแค่ตัวแปลนเนี่ย แปลนก็ต้องสร้างสามหลังป่ะ แล้วถ้าจะสร้างสามหลังแลนด์มาร์คนี่มัน มีค่าอะไรมันก็ขัดขัดกันเนอะ ผมว่ามันก็แปลกๆนะ ยังหา combo ไม่ได้ โอเค ทีนี้มาดูวิธีหานะ ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนนะ ผมลองสุ่มเล่นๆดูก่อน ก็น่าจะลดราคาจับราคาจ้งราคาจี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยมี มีเพชรมีจี้แล้ว รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะ จีก็งั้นงั้น นี่ครับ มีอยู่ตรงนี้ครับ เป็นกล่องของขวัญ A กันหมดเลย ใช้สอง ticket สองตั๋วแรก เหมือนกันหมด อีเวนต์เล่นนะครับ เป็นประมาณนี้ ได้กล่อง ได้กล่องสุ่มเยอะแยะเลย แล้วได้ ticket ticket ไม่รู้เรียกว่าอะไรก็ตั๋วปะ ผมเรียกว่า ticket ก็ตั๋วแหละ เนี่ย ตั๋วครับ ได้ตั๋วมาอันนึง อันนี้เขาแจกฟรีอยู่แล้วนะ ผมได้มาแล้ว เดี๋ยวผมขอไปเปิดบาร์แป๊บนึง อืม ผมไม่แน่ใจวิธีการหา สักเท่าไหร่ เมื่ออัปเกรดถึงเลเวลสูงสุดและรวมแบบ fix รับ หนึ่ง S อืม โอเค น่าจะอัพเป็น S บวก A สองอันใช่ไหม แล้วก็ไปรวมกันก็ได้ S fix ตามนี้อุปกรณ์เขียนแบบกำเนิดหลุมดำ ตัวท้องหน่วยพิเศษ โทรโข่งชัยชนะคิตตัน อ่ะ คิตตันอยู่ในนี้ครับ หมวกนักแข่งในตำนาน ตัวชูชีพ ซี โอ บัตรเชิญไม่คาดฝัน คอนนักรบ อ่ะ อยู่ในนี้ นี่คือแสงเกียรติยศ อ๋อ เบิ้ล สลายนางฟ้า ก่อล้าง คู่ขี้ โอเค ก็โอเคตามนั้นครับ วิธีการหาคือ หาเจ้า ticket เนี่ย แล้วก็มาแลก แต่ผมเปิดไม่เห็นได้เลยปะ เออ หลอกลวงกันปะเนี่ย ไม่มีนะเนี่ย อ่ะ สักสามร้อยเพชรแล้วกัน โผล่มาแล้ว เพิ่งจะโผล่มานะจ๊ะนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมจะเอาอะไรดี อันนี้มันแสงเกียรติ อุปกรณ์เขียนแบบ กำเนิดหลุมดำคริสตัล ตัวทองด่วนคริสตัล โทรโข่ง อืม ผมไม่คิดว่าไม่ค่อย เอ่อ คือมันก็ไม่ดีทั้งคู่อะ คือ ผมมีแล้วอะ แต่นี่แล้วกันมีสวมหมวกด้วย มีสวมหมวกด้วยนะ แล้วทำไมแบบฟิกรวมฟิกไม่ขึ้น ยังไงงง สรุปถูกต้องปะ เดี๋ยวผมพาไปอ่านให้ละลึกไล่ลึกซึ้ง ให้ละเอียดไปเลย หัวดีเวนต์ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เฮ้ คืออีเวนต์จะได้หกร้อยเพชรนะ คือได้เป็น S อะ อย่าง S อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นั่นอะก็จะได้อย่างละร้อยใช่ไหม แล้ว S บวกก็ได้อย่างละสองร้อย รวมกันทั้งหมด อีเวนต์เป็นหกร้อย A ขึ้นไป ผมที่ บี บี ก็ได้เหรอ B บวก B เป็น S อย่างเงี้ยเหรอ โอเค ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวผมไปบวกเลยแล้วกัน ปื๊บ อยู่ไหนจ๊ะ สามร้อยเพชรต้องได้อะไรบ้างแหละ จังหวะนี้ สามร้อยเพชรยังได้แค่นี้เลย เอา เอ หาย อยู่ไหน อ๋อ ต้องไปรับ บ้าเอ้ย ลืมรับ อ่า อยู่นี่ครับ สีฟ้าฟ้า ฟืบไปเบย รีบๆจ้ะ ฟืบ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  ฟืบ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  อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ โอ้ย ติดเถอะ เหนื่อยละ เปียง ติดๆไปเถอะอย่าแตกนะ โอ้โห นี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดๆ นี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดๆ ผมมีจี้เก่าอยู่ปะ รู้สึกก็มีแวบๆเมื่อกี้ รวมเลยแล้วกัน นี่ รวมฟิกครับ ชื่อขึ้น ได้ค้อน อ่า เยี่ยมครับ โอ้ย ได้ค้อนมาแล้ว เย่เย่ ได้ค้อนมาแล้วนะ ไม่รู้ได้อะไรปะ ได้เอสได้อะไรปะ ได้แบบตั๋วมาใบหนึ่งอะไรเงี้ยได้ปะ งื้อ ไม่มี โห ถ้าได้ตั๋วคาเดนนี่ก็ง่ายนะ ผมมีจี้เอสดองอยู่รับได้เต็มเลย โอเค เอ่อ ค้อนนี่เป็นอะไร ค้อนนี่เป็นสร้างแลนด์มาร์คทันทีใช่ไหม ไม่น่าได้ใช้อะ แต่เดี๋ยวบวกไว้ก่อนแล้วกัน ปืบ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  อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์จะบวกเลย แตกทิ้งเปล่าๆนะครับ อืม รู้สึกว่าจี้แสงมีอยู่นะ แต่ไม่ได้บวกเจ็ด แต่ต้องบวกจี้แสงอีก ดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยลูก ฝั่งหาแตกละ ดีมาก โอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย ปืบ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  โอเค เยี่ยม ผมมีจี้ปะเนี่ย ว้าย ไม่มีจี้ ไม่มีจี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูจี้แสงก่อน ไปบวกเล่นหมดแล้ว ไม่มีจี้ ถึงผมตีนี่ก็ไม่ได้อยู่ดี ตีเอ่อ ไอ้นี่ ตีจี้แสงก็ไม่มี <laughs> ก็ไม่มีจี้ตีจี้ เจ้านี่ โอเค เดี๋ยวผมลองบวก B ให้ดูแล้วกัน นี่ เดี๋ยวผมลองบวก B ให้ดูนะ ถึงป่าวะ จี้มันไม่พองั้น โอ้ พออยู่ รวม เอ่อ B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  เป็น A ไม่แน่ใจผมอ่านผิดหรือเปล่านะ คือ B บวก B เป็น A มีโอกาสได้ไอ้พวกนั้นอะไม่รู้ว่าผมอ่านผิดป่ะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยในที่นี้ แต่ไม่เป็นไร ผมรวมไปแล้ว ผมไม่ซีเรียส ไป let's go ไปดูกันครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว รวมไปครับ เดี๋ยวผมค่อยหาจี้มาตี S S บวกนะ เป็น S S เป็น S บวกแล้วกัน ไอ้เจ้าค้อนทอ ขอเรียกว่าค้อนทอแล้วกันครับ ขออนุญาตเรียกว่าค้อนทอ มันเหมือนเหมือนอะ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนไอ้เจ้าอะไรนะ โทรโข่งคริสตัล เดี๋ยวผมจะไปเปิดหาอยู่นะ ถ้าผมมีโอกาส เพราะว่าเดี๋ยวจะได้จี้นั่นอยู่แล้ว อืม โอ้โหเลเล่ ขอบใจ ขอบใจเป็นอย่างสูง อ่ะ เปิดอีกสักร้อยเพชร ว้าว ของขวัญ โห มีโอกาสได้นี้ด้วย แปว อ่ะ ไหนๆก็มาขนาดนี้ห้าร้อยเพชรไปเลย จะได้ขึ้นชื่อคลิปให้มันห้าร้อยเพชร อ้าว ยาวครับของขวัญ โอเคครับ แต้มเต็มด้วย ticket มาอีกหนึ่ง อืม ถ้านี่จะมีปะ เออ น่าจะมีนะ โอเค บวกกันต่อครับ พระพระเจ้า สีฟ้ามารัวเลย ไม่เอาสีฟ้าได้ปะ แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส ได้จี้ไอเอสอยู่แล้ว แล้วก็ได้นั่นด้วย เอาไปบวกต่อนะ เฮ้ย เหนื่อยอยู่นะ แต่เหนื่อยน้อยกว่าอีเวนต์อื่นหน่อย อ่า โอเค ก็มันสุ่มได้หมวกนักแข่งนะ ผมก็อยากได้อยู่พอดีเลย อยากได้หมวกใหม่แล้วนะ หมวกเก่าใช้มานานแล้ว สนิมเขลอะแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่รู้จี้จะมีพอป่ะเนี่ย เมื่อกี้ไปบวกเล่นหมดแล้ว เปียง เปียง โอเคติด ถ้ารู้งี้ผมน่าจะเอาไอ้กล่องอื่นมา กล่องพวกเกียรติยศมาดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ก็ได้มา ยังไงก็ ต้องอัพ อืม นี่ไว้ด้วย เพราะเรามี เอ่อ ได้กล่องสองกล่องใช่ป่ะ โอ้โห ก็ได้กล่องมาสองกล่องก็ต้องมีจี้ A บวก อ่า บวกเจ็ดอีกสองอันนะ ปะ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 ไปครับ ยาวเลยงานนี้ คลิปนี้ว่าจะอัดสั้นๆนะ ยาวเลย อัพนานกันเลยทีเดียว ฟืบฟืบฟืบ โอเค ผมคนเรารวมทีเดียวแล้วกัน เดี๋ยวไปบวกให้มันครบๆก่อน ขี้เกียจไปรวมหลายรอบ อ๋อ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ หายไปแล้วนะครับห้าร้อยเพชร ก็ได้เท่าที่เห็นนั่นแหละครับ เพราะว่าตอนแรกผมมี สองพัน กว่านิดๆ สองพัน ต้นๆ นะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นกัน ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค ติดเถอะ เหนื่อยแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มร่อยหรอแล้ว จี บี เพราะเมื่อกี้ไปบวกทิ้งเยอะแยะเลย โอเค อีกสักที เยี่ยมที่สุด น่ารักมาก ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าได้ค้อนทอสามอันติดนี่น่ารักเลยนะผมว่า นั่นไง นั่นไง มันมาแล้ว ค้อนทอ มันมาแล้วครับ ค้อนทอ เฮ้ย หมวกใหม่ สุดยอดเลย เย่ ได้หมวกใหม่แล้วครับ สุดยอดเลย ได้หมวกใหม่แล้ว ไม่ต้องแลกคริสตัลนะ ผมไม่อยากอัพค้อนทอเลยอะ <laughs> ผมบอกมาไม่อยากอัพค้อนทอเลยอะ จะอัพไงอะ ไม่มีจี้อัพจริงๆนะเนี่ย ไม่พอครับ เพราะว่าต้องเอาไปใส่จี้แสง ผมจะไม่ยอมเอาหมวกใหม่ไปใส่จี้แสงเด็ดขาด ไม่มีทาง เดี๋ยวอัพนี่ไว้ก่อนแล้วกัน อัพเจ้าค้อนทอ ไหนอะ เปียง รู้สึกว่าอัพสูงสุดได้เลย ได้ร้อยเพชรปะ หรือยังไง มีอะไรในคลังไหม เปิดดูแป๊บ ก็ไม่มีอะไรนะ โอ้ นี่ไงครับ อัพจี้เต็ม ได้จี้ โอเค โอ้ เฮ้ยอะไร โอเค อีเวนต์นี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ผมลองมาเปิดให้ดูแล้วหมดไปห้าร้อยเพชรแล้ว โอเค ฮะ อีเวนต์รับสี่สี่เพชร อันนี้คนรันใช่ไหม ไม่เกี่ยว โอเค นึกว่าอีเวนต์จะหมดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยังไงขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้อัดหลายคลิปเหนื่อยมาก ทั้งโดตาทั้งเกมเศรษฐีอะไรอะไร มันมาใหม่เยอะเลย ผมเสียงแหบหมดแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ โอเค เจอกันคลิปถัดไปครับ บายครับ โอ้ย เหนื่อยจริงๆ